ได้อยู่ ไอซีไลน์ขาดไปเลย ขาดไหมซีไลน์ขาด อ๋อสายไฟ ขาด กดแล้วตัวเลขมันไปไหม เห็นไหมตัวเลขมันเดินไหม
ไหนวะตัวเลข ไหนตัวเลขมันเห็นอยู่ตรงไหน โอ้ มันก็เล็งของ ไม่ต้องกดนะ เนี่ย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหน้าคนเลยวะ
ไม่ใช่เอานี่
อ๋อจะเอาอันนั้น เดี๋ยว
ขาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพามาติดหลอดดาวไลท์ครับ ฟิลิปครับ4 นิ้วนะครับ นี่ เป็น LED นะครับรุ่นนี้ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับนี่ LED นะครับ4 นิ้วนะครับ สายไฟนะครับ ลายเข้าซ้ายมือนะครับส่วนนิวตัน เข้าขวามือนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะมืดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ได้เจาะไว้แล้วเนาะ แยกไป2 เส้นขันน็อตให้แน่นเนาะ แล้วก็ล็อก มีที่ล็อกสายอีกทีหนึ่ง หรือใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้นะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร เราดันขึ้นไปเลย หมดละสายตาก็ไม่ค่อยดีละ เหนื่อยแล้วมันแก่แล้ว ไม่เหมือนสายตาแมวกับหมาอย่างว่า
ใกล้ผ้าเลย
แมวกับหมาสายตามันดีนะ
โยยอดมันนะ
มองระยะ2 กิโลก็เห็นนะเห่าอย่างเดียว คนที่ ไปเกิดสายตาเหมือนหมาเหมือนแมวเห็นผีกลัวอีก <laughs> หัวโกนอีกไข้หัวโกนอีก เนี่ยครับเสร็จแล้วครับเนี่ย นะ ทีนี้ก็ล็อกน็อตตัวนี้เนาะ จะมีน็อต2ตัวล็อกเข้าไปครับรุ่นนี้นะครับฟิลิปนะครับดาวไลท์ ครับหน้าตา เจอเสียอย่างเดียว หลอดรุ่นนี้นะครับมันหนา เวลาเจอซีไลน์เราต้องตัดซีไลน์ออกนะครับมันหนามันไม่เหมือน LED บางรุ่นมันก็แค่1 เซนอันนี้มันหนาขึ้นมา เสียเวลาตรงนี้เพราะว่าต้องไปตัดซีไลน์นะครับมันใส่ไม่ได้นะครับต้องตัดบางทีไปเจอซีไลน์อยู่แถวเนี้ย ต้องตัดซีไลน์ออก น็อตหายก็ไม่เป็นไรครับ
ลงไฟ
รุ่นนี้ไม่มีกราวนะครับมีแต่ไฟกับนิวตันเข้าไปนะครับดาวไลท์รุ่นนี้เป็น LED นะครับ แน่นเนาะ มีสลักมีล็อกมันอยู่เนาะ โอเคปิดเลยดีกว่า กลัวมือแต่เปื้อนเนาะ ว่าก็เป็นสีขาวก็ ตัวนี้เราดันขึ้นเนาะขามันดันขึ้นแล้วก็สองฝั่งดันขึ้น <coughs> ดันขึ้นแล้วสองฝั่งดันเข้าไปข้างในก่อนแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ นี่คือแบบนี้นะครับ จะเรียบสนิทแบบนี้ เวลาเอาออกก็ดึงลงมาเลยง้างลงมาครับ <laughs> ดึงลงมาก็จะหลุดลงมาเลยเนี่ยนะครับวิธี ติดตั้งหลอดดาวไลท์ฟิลิปนะครับ LED นะครับเป็น LED แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นแลมตันนะครับ4 นิ้วเหมือนกันนะครับดาวไลท์เหมือนกันนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับแกะกล่องเลยอันนี้ หมายไปแดงกิ๊กกิ๊ก นี่ มีฝาปิดด้วย สวยงามมากของใหม่เลยทีนี้แหละนานๆไปก็ฝุ่นคักฝุ่นคัก
เด็กมันมุมไปแล้ว
รุ่นเก่าแล้วเนี่ย เอาหน้าออกก่อนนะครับเนี่ยหน้ามันถอดออกมาได้ครับเนี่ยเห็นไหม เอาวางไว้ก่อนเสร็จแล้วก็เปิดฝาด้านนี้ออก นี่ดันออกมาคือรุ่นเนี้ย จริงๆเขาจะมีที่ใส่ connector นะครับแต่ว่าเจ้าของไม่ใส่เราแหย่สายเข้าไปแล้วก็ ขันต่อสายกับ terminal เลยนะครับ สายดินก็ไม่ได้ใช้ครับใช้แค่ neutral กับลายนะครับดินกับไฟแค่นั้นเอง อย่าลืมพันประเทปไว้ ติดกับขาหลอดด้วย เกิดหลุดร่วงออกมาก็ติดสายไฟนั่นแหละ เก็บไว้สัก3 4 5 รอบ ติดเยอะเลยครับเนี่ยหลายหลอดนะครับ เป็นศาลานะครับอันนี้ สีดำก็แทนค่านะครับ สีแดงเข้าสีดำครับ เป็นไฟเนาะ สีเหลืองก็เข้า neutral ครับเข้าตำแหน่งสีขาวนะตรงกลางสี เขียวเหลืองไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ใช้เจ้าของไม่ใช้สายดินครับเปลือง
เนี่ยตาเนี่ย
<laughs> ขี้เกียจต่อเปล่า
มอง ไม่เห็นเลยเนี่ยตา
<laughs> เปลืองสายไฟนะ
เลย
ไม่เห็นก็ข้ามเอาแหละที่มันมืดก็ยังเห็นบางอย่าง
ไอ้ตัวชนวนไอ้ตัวเนี่ย
ขันน็อตให้แน่นนะครับทีนี้ก็ ดันเข้าไปเลย ปิดฝาเนาะ ดันเข้าไปเลยปิดฝา ใส่หมวกให้หน่อย กันอะไรเหรอ กันหนูเข้าไปกัดเหรอกันฝนรั่วเปล่าไม่ใช่ เพื่อความสวยงามครับ นี่ง้าง ไม่ต้องง้างครับอันนี้ดันขานะครับ ขึ้นไปก่อนเลยซ้ายขวานะครับที่เป็นก้านยาวๆมาแหละดันเข้าไป สองฝั่งเลยดันเข้าไปก่อนนะครับ ดันเข้าไปนะครับให้มันเข้าไป แล้วก็ ดันขึ้นไปเลย เวลาถอดก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป เรียกว่าอะไรกระโหลกมันก็ไม่ใช่ ครอบ
หลอดไฟไว้ทีหลัง
สะท้อนแสง <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว นะครับมาดูกันอีก มุมหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น ด้านบนนะครับบนฝ้านะครับเวลาใส่หลอดขึ้นไปนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สปริงมันก็จะเป็นล็อกไว้ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับอันนี้ สำหรับหลอดฟิลิปนะครับอันนี้เรามาดูหลอดของ ดัมตันนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมีสปริงซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ มันก็จะล็อกไว้นะครับเวลาเราดันขึ้นไปนะครับนี่ล็อกแบบนี้นะครับเวลาดึงออกเวลา เปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ดึงลงไปเลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำนิดนึงให้ ต่อเส้นที่เป็นไฟนะครับสีดำนะครับอยู่ในขั้วในของหลอดเสมอนะครับขอย้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนหลอดเนี่ยมันจะไม่ดูดเรานะครับอันนี้ นะครับ คลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอขอบคุณมากครับ หากผิดพลาดแบบไหนตกหล่นบกพร่องแบบไหนต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะนำเสนอ เรื่องราวสาระดีๆมาฝากกันต่อนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ